สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เปิดคลิปอยู่ที่บ้านนะครับผมกับช่อง PTRN Channel นะครับผม วันนี้เรามาจัดเมนูบ้านๆนะครับผม เป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมทำกินกันนะครับผม วันนี้เราจะทำอะไรอย่างทำอะไรเดี๋ยวติดตามไปนะครับผมเป็นเมนูบ้านๆนะครับ สูตรพริกหนุ่มนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ติดตามกันยาวๆครับผมคลิปนี้ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมเออสมุนไพรก่อน เพื่อดับ กลิ่นคาว ตั้งหม้อนะครับผมรอให้น้ำ ให้น้ำมันเดือดนะตอนนี้ก็เริ่มเดือดละเพราะว่ามีมีไอความร้อนขึ้นแล้วนะครับ ก็เอา สมุนไพรที่เราเตรียมไว้เลย ก็มี ขมิ้น ตะไคร้อ่อนทุบ ใส่ลงไปนะครับ ก็ มี หัวข่าแก่ แล้วก็มี อ่าหน่อข่าอ่อน แล้วก็อันนี้ใบ มะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็เดี๋ยวเรารอให้มัน อ่าให้มันร้อนแล้วก็เอาให้มันน้ำสมุนไพรออกก่อน เดี๋ยวเราจะเอา วัตถุดิบเราใส่ลงไป น้ำเราที่เราต้มสมุนไพรไว้ เดือดได้เต็มที่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไอ้วัตถุดิบของเราลงไป ต้มกับน้ำสมุนไพรได้เลยนะครับผม นี่เลยครับ โอ้โห นี่เลย ไก่บ้านนะครับผม ไก่บ้าน ต้มยำสูตรพริกหนุ่ม สูตรบ้านๆตามรอยวิถีชีวิตของ PTRN Channel นะครับผม ตามรอยวิถีสืบสานวัฒนธรรม แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้มน้ำสมุนไพรให้ ไก่มันสุก นะครับผม แล้วก็จะพักให้เย็น แล้วก็ เราก็จะเตรียมเครื่องสมุนไพรตำโขลกเครื่องเครื่องสมุนไพรของเราเองนะครับผม ตามสูตร บ้านๆของเรานะครับผม ใส่ไก่ลงไปเลย เพราะว่า อ่า น้ำสมุนไพรมันมันออกจาก ตัวสมุนไพรแล้ว เพราะว่า ละลายด้วยน้ำร้อนเกินร้อยองศานะครับผม ก็ ปิดฝาไว้นะครับผม รอให้สุกเต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนต่อไปครับผม ติดตามกันไปยาวๆเด้อในระหว่างที่เรารอเอ ต้ม ต้มไก่ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียม เครื่องสมุนไพรที่เราจะ เอามาปรุงแต่งรสชาติกันนะครับว่ามีอย่างพ่องนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับ มีหลักๆเลยนะครับผมก็มี หอมขาว อ่า มีจะไคร้หรือว่าตะไคร้นะครับ มีพริกพริกสด แดงๆแล้วก็แบบเขียวแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ที่ว่าใช้แบบแดงๆด้วยเพราะว่า มันเพิ่มสีสันเนาะ แล้วก็มีข่าข่าสักนิดเดียวครับเนาะใส่เดี๋ยวมันจะ มัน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 จะเปรี้ยวนะเพราะว่าเรา อ่า ตอนเราปรุงแต่งขั้นตอนสุดท้ายเราใช้มะนาวด้วยนะแล้วก็มีเม็ดผักชี แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดบะควงครับผม เม็ดบะควงครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม ทุกอย่างเราจะเอาไปคั่วไฟให้มันหอมๆก่อนนะครับผม ครับผมครับผมไก่ที่เราต้มสุกแล้วนะครับผม เอามาพักให้เย็นก่อนครับผมเดี๋ยวเราจะทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะข้ามตอนการฉีก ตรงนี้ไปนะครับผมเดี๋ยว มาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม สูตรยำไก่บ้านๆนะครับผมของ PTRN Channel นะครับผม ก็ จะใช้ เครื่องสมุนไพรน้ำพริกเครื่องปรุงของเรานะเอาไปคั่วน้ำมันนะครับผมเพื่อมันจะให้มันหอมให้มันนัวครับผมเวลากินเนาะ ก็ บางคนอาจจะ บ่เคยเห็นสูตรนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับผม อันนี้คือไก่ไก่ที่เราแบบ ต้มสุกแล้วแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่หม้อ น้ำที่เราต้มไว้นะครับผมเตรียมเมื่อน้ำพริกเสร็จแล้วเราก็เอาไปเทลงหม้อแล้วก็ปรุงรสชาติ ตามใจชอบเลยนะครับผม ก็เมื่อน้ำมันเดือดได้ที่แล้วก็เอา น้ำพริกลงไปเลย คั่วหอมหอมครับ คั่วเครื่องมันหอมหอม เอาแค่พอกลิ่นหอมก็พอนะครับผมบ่ต้องรอให้ไหม้เนาะ ครับผมเสร็จแล้วก็เอา เทใส่ตรงน้ำ ต้มไก่เราได้เลย มันจะมีรสชาติหอมครับผมเนาะ หอมที่เราเฮาคั่วพริก เครื่องปรุงของเราลงไปครับผมเนาะ เป็นสูตรพริกหนุ่มครับผม เอาน้ำล้าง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 หม้อแล้วก็เทลงไป เมื่อเราปรุงแต่ง เครื่องปรุงสมุนไพรเราแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเลยนะที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ยำไก่บ้านเนี่ยจะต้องมีเอ ผักไผ่นะครับผมภาษาเหนือฮ้องผักไผ่แต่ว่า ภาษาทางพี่น้องสปปลาวเขาเรียกผักแพ้วผักแพ้วผักแพ้ว หรือเปล่า หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อ่าถ้าเรียกผิดก็ คอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับผมผักแพรวผักแพรวนะครับผมอันนี้ใส่แล้วก็มันจะหอมหอมมันเป็นเอกลักษณ์ของ ยำไก่บ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวดูขั้นตอนในการทำนะครับผมตอนนี้เรารอให้ไก่ที่เราต้มน้ำสมุนไพรให้สุกก่อนนะครับผมก็ กดไลค์ด้วยนะครับผมขอสัก คนละไลค์ก็ดีใจแล้วครับผม อืมสีสันน่ากินมากครับผม ก็ ผงชูรสใส่ลงไป ผักไผ่ครับผมหรือว่าผักแพรวครับผมใส่ลงไปเลย ก็หลังจากนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบ รสเปรี้ยวรสหวานแบบไหนก็ เติมลงไปตามใจชอบนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้ามัน มีรสเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆก็ จะอร่อยนะครับ มะนาวลงไป มะนาวใส่สักประมาณสักสองชิ้นก็พอแล้วครับ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวทีหลังนะครับผมทำให้เสียรสชาติครับ สีสันน่ากิน สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม เสร็จแล้วก็จัดลงจานเลยครับผม ครับ มะนาวนี่มาแนะนำมาใส่เยอะครับผมใส่พอประมาณสักสองชิ้นพอครับผมเพราะว่าถ้าเราใส่หม้อน่ะพอทิ้งไประยะหนึ่งมันจะ มันจะเปรี้ยวมากครับผม อืม ครับผมก็ ต้มยำไก่บ้านสูตรพริกหนุ่ม ก็สูตรนี้ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับผม สีสันจะออกเหลืองๆจะหน่อยครับผมเพราะว่าใส่ขมิ้นนะครับเนาะ เป็นกับแก้มเป็นกับข้าวก็ได้นะครับผม ก็ลองไปทำทำตาม ลองเอาไปทำ ตามได้นะครับผมบ่ห่วงสูตรเพราะว่าเป็นสูตรบ้านๆนะครับผม ครับผมก็เป็นสูตร ยำไก่บ้านที่ว่าเคยทำหลายคลิปแล้วนะครับผมก็ใครจะเอาไปทำ บ่ห่วงสูตรนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปอยู่บ้านยำไก่บ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผมก็ กดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อว่าเวลาได้ทำคลิปทำอย่างใหม่ๆครับมันจะเด้งโชว์ผู้ดูเป็นคนแรกนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆยำไก่บ้านสูตรบ้านๆขอบคุณมากครับ